ผมก็จะมารีวิวนะฮะ กับ อาร์ สิบห้า บวก อาร์ สาม นะครับ อันนี้ก็ นั่งลอกสีประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับ บางคนถามว่างานมันง่ายไหมทำไมราคาถึงจะแพง ราคา ทั้งรวมทำสีเนี่ย ผมคิดลูกค้าประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ สองพัน ถ้าเป็นหน้ากากเดิมที่ผมทำขายไปผมขาย สองพัน เท่าไหร่ไม่รู้ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย เพราะว่าอันนั้นทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือต้องมาบิ้วใหม่นะฮะ ราคาก็แพงหน่อย สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ ถามว่าทำยากไหมมัน มันยากนะฮะ ก่อนที่จะทำเนี่ยผมต้องมาเชื่อมต่อกันประมาณนี้ เชื่อมต่อกันนะ อันนี้คือด้านใน เป็นเหมือนกันหมดนะฮะ เป็นเหมือนกันทุกอันที่ผมทำไป เวลาใส่เอาไอ้ตรงกลางเนี่ยสไลด์เนี่ยดูมือผม ใส่หน้ารถเนี่ยสไลด์เข้าไปนะฮะ แล้วก็ขันข้างบนซ้ายขวาแค่นั้นเองก็ก็อยู่แล้วนะครับ ถ้าติดติดพวกแฮนด์อะไรไหมก็ต้องไปดูกันอีกที อันนี้มันต้องได้แปลงอยู่แล้ว รถผมก็ได้แปลงนะฮะ เพราะว่าทรงที่ผมทำเป็นทรงที่ ถามว่าทรงยังไงเป็นทรงที่ต่ำแล้วก็ลู่ลมมากนะฮะ แล้วก็ขี่ดีมากแอโร่มันดีนะฮะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมนั่งลอกสีเหลือแค่นี้นะ นั่งลอกสีเสร็จก็ต้องมานะฮะ เก็บขอบนะฮะ แล้วก็โป๊โป๊ไอ้ตรงนี้ให้ให้หายเลยนะครับ โป๊ให้หายไป นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ อ่าพอทำเสร็จก็มาต้องทำสีสีก็ผมสั่งผสมไว้แล้ว อันนี้ของลูกค้าจะเป็นสีเทาด้านนะคะ น่าจะเป็น อาร์ สาม ปีสิบห้าหรือปีสิบเจ็ด อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นสีเทาด้านนะครับ ก็ ถามว่าทำยากไหมแม่งมันก็ยากนะ แต่มันเป็นงานใจเย็นเป็นงานละเอียดนะฮะ ผมทำละเอียดมากเลยเดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้คือ อันนี้ชุดคาร์บอนยังขายอยู่นะฮะ อันนี้คือแห้งแล้ว แต่ต้องรอให้แห้งสนิท เดี๋ยวผมจะส่งลูกค้าพรุ่งนี้ อันนี้คืองานแก้ที่ไปรษณีย์ทำแตกนะทุกคน เนี่ย ถามว่าเนียนไหมโคตรเนียนเลยนะ ไม่มีรอยต่อไม่มีอะไรเลย เนี่ย ผมให้ดูด้านข้างนะ อันนี้ ทุกคนสังเกตดีมันจะมีมุกนะครับ คือตอนตอนพ่นผมพ่นสีน้ำเงินมันไม่มีมุก แต่ตอนผมจะใส่มุกให้ไปตอนผมพ่นแลกเกอร์ ผมหยอดใส่แลกเกอร์ไป นะ ด้านในเป็นเหมือนกันนะ ผมเอาให้ดู ด้านในเป็นเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ นะครับผม เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เนียนๆนะฮะ เป็นสีก็เป็นสีกานะฮะ ระบบ สอง เค อันนี้ระบบ สอง เค นะฮะ สอง เค เงามากนะฮะ บอกไว้ก่อน อันนี้เป็น สอง เค ตัวท็อปนะฮะ เป็นแลกเกอร์ตัวท็อป ประมาณนี้ทุกคนดู ถ้าให้เทียบกัน อ่า อันนี้คือกำลังสร้าง อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ โป้ยหายเลย ทรงถ้าใส่ไปก็หล่อนะครับ เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นรูปรถผมนะฮะ แต่รถผม ผมเริ่มไม่ชอบแล้วนะทุกคน ผมเริ่มไม่ชอบแล้วหน้าเดิม ทีแรกผมว่าผมจะทำแบบขี่เดิมๆนะ ดูหน้ามันแบบ ยังไงวะมันคมไม่พออ่ะผมอาจจะ ต้องหาซื้อกาบ อาร์ สิบห้า แล้วก็มาทำใหม่นะครับผมเริ่มไม่ชอบหน้านี้แล้วทุกคนดูมัน มันไม่ค่อยลู่ลมอ่ะ มันตั้งขึ้นอ่ะมันตั้งขึ้นอ่ะแต่ทรงที่ผมทำอ่ะทุกคนดูมือนะมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า หลายๆคนเคยเคยเห็นในในในรูป หล่อมากนะฮะผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมีทำแน่นอนถ้าหาหน้ากาก อาร์ สิบห้า ได้เดี๋ยวเอามาโมใหม่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ระยะในการทำก็ยิงกาวยิงกาวประมาณสักอ่าหนึ่งวันเลยทิ้งให้มันแห้งแล้วก็เอาน็อตออกสามตัวยึดให้มันคงที่นะครับพอผมทำเสร็จปุ๊บผมโป๊เสร็จพ่นสีพื้นเสร็จผมต้องไปรื้อรถตัวเองเอาหน้ากากเดิมออกนะฮะแล้วก็เอาหน้ากากไอ้ตัวเนี้ยสวมใส่เข้าไป เข้าเข้าใจไหมครับ คือต้องลองว่าโอเคใส่ได้นะเป๊ะนะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูงานที่ผมสร้างเองนะฮะ ไม่ได้ก๊อปใครแน่นอนนะฮะคือผมเคยเห็นหลายๆกลุ่มหลายๆคนที่เขาทำกันหน้ากากบวก อาร์ สิบห้า ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขันน็อตเอาประมาณนี้แล้วก็ใส่ชิว แล้วผมก็เอามาแบบทำเหมือนกันแต่แค่โป๊แล้วเก็บงานให้ละเอียดนะฮะให้มันสวยไม่ให้มันแบบ เอายังไงเขาเรียกว่ากระโปงนะถ้าจะทำอย่างเงี้ยใส่ถ้าเอาจริงๆผมไม่ใส่นะแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครถ้าใส่ไปอย่างนี้มันไม่สวยแล้วจะเก็บไว้ทำไมไอ้ตรงตรงหัวนิ้วนิ้วโป้ผมเนี่ยเข้าใจป่ะ ก็ต้องทำให้มันประมาณนี้ มันถึงจะสวยนะฮะงานถึงจะเนียน ที่ผมทำอย่างนี้นะทีแรกผมคิดว่าผมจะโป๊ตรงนี้แล้วให้มัน อ่าเท่ากันไปเลยแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่า มันจะเหมือนคนอื่นอ่าถ้าสมมติเราไปซื้อหน้ากากแต่ง อาร์ สาม ไอแบบทรง อาร์ สิบห้า เนี่ยคนอื่นเขาจะทำเรียบกันไปเลยแต่ผมจะให้แบบว่าเอออย่างน้อยก็มีกาบ อาร์ สาม อยู่นะตรงนี้มีกาบ อาร์ สิบห้า อยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ลงนะครับคลิปขี่ที่สนามบินนะครับผม โอเคครับก็ขอฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีแต่งเพิ่มตอนนี้กลายเป็นสายดันโลอยู่นะครับใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็พูดสองรอบแล้วนะครับสวัสดีครับผม